สวัสดีครับกับสวัสดีทุกคนนะครับมาพบกับผมและรายการจุดจ่ายตังค์อีกเช่นเคยนะครับ พอดีผมได้ชุดสร้อยพร้อมห้อยคอของหลวงพ่อรวยวัดตะโกมาชุดหนึ่งนะฮะ ก็ปล่อยให้บูชา ไปค่อนข้างเยอะแล้วครับแต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสได้มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหา ชุดสร้อยพร้อมขึ้นคอ ที่เน้นพุทธคุณแล้วก็ความสวยงามนะครับ วันนี้ ห้ามพลาดคลิปนี้กันเลยทีเดียว มาดูที่แบบแรกนะครับนี่ รุ่นนี้นะครับ ชุดสร้อยชุดนี้นะครับจะมีด้วยกันนี่ทั้งหมด มีพระองค์ประธานหนึ่งองค์นะครับแล้วก็ ห่วงตรงกลางแล้วก็ตะกรุดตรงนี้นะครับพิเศษสุดๆเป็นตะกรุดจีวรหลวงพ่อรวยนะครับซึ่งห่อสรีระหลวงพ่อรวยในวาระแรกนะครับ แล้วก็พร้อมด้วย สร้อยหัวมังกรนะครับผมนี่ สวยงามแล้วก็แข็งแรงมากนะครับ มา มาดูที่เหรียญองค์ประธานกันก่อนนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเรียกว่าเหรียญรุ่นห้ารวยนะครับเป็นเหรียญกฐินวัดซึกนะครับออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่สวยงามมากเหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาเรียกกันว่าเหรียญห้าแชะสองนะครับซึ่งเหรียญห้าแชะเนี่ย ก็ รู้อยู่แล้วนะครับเป็นเหรียญ สายเหนียวเมืองอยุธยานะครับก็มีเรื่องเล่าว่า มีกำนันนะครับ ใช้ปืนยิงหลวงพ่อรวยเนี่ย แต่ว่า ปืนไม่ออกนะครับ ก็กดไปห้าเม็ดนะครับก็คือแชะแชะแชะห้าครั้งนะครับ นี่ แล้วก็นี่ด้านหลังนะครับ สวยงามมากนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับก็จะเป็นยันประจำตัวหลวงพ่อรวยนะครับแล้วก็ มีพระคาถานะครับ นี่มาอาอุเน้นคงกระพันชาตรีนะครับแล้วก็นี่ ปั๊มว่าหลวงพ่อรวยปาสาติโกนะครับ ตัวกรอบนะครับจะเป็นกรอบทองเลเซอร์เลี่ยมกันน้ำนะครับผมนี่กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เหรียญตรงกลางนะครับ นี่จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับนี่ย้อนยุค เป็นกฐิน วัด หนองกลางนะครับนี่สวยงามด้านหลังจะเป็นไก่นะฮะ เน้นทางการทำมาหากินนะครับ แล้วก็พิเศษสุดๆนะครับ ตรงตะกรุดตรงนี้นะฮะเป็น rare item กันเลยทีเดียวเป็น ตะกรุดจีวรนะครับ ที่ห่อสรีระหลวงพ่อรวยนะครับ ในวาระแรกนะครับมีพระอาจารย์แก้วนะครับ เป็นคนที่ปั๊มตาวัดแล้วก็ตัดแบ่งนะครับ นี่ตะกรุดจีวรนี่เริ่มหายากแล้วนะครับผมต้องบอกว่า เรื่องพุทธคุณเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเหมือนเรามีหลวงพ่อ ติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็นี่ นี่เป็น สร้อยหัวมังกรนะครับสวยงามลงยาสวยๆเลย นะครับ นี่ ตัวเหรียญสองเหรียญนะฮะเป็นเหรียญกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัวตะกรุดเนี่ย เป็นการใส่ปลอกไมคอนนะครับอาจจะกันเหงื่อได้เฉยๆนะครับผม นี่สวยงาม นี่ครับ มาดูชุดต่อไปกันครับ นี่ ชุดนี้นะครับองค์ประธานจะเป็น เหรียญชนะจนสองนะครับเป็นรุ่นสองเป็นย้อนยุค เหรียญชนะจนปีห้าหกนะครับนี่ ออกวัด หนองกลางนะครับหนองกลางตากแดดนะครับซึ่งเป็นวัด ที่ ลูกศิษย์หลวงพ่อรวยท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับด้านหลังก็จะปั๊มรุ่นชนะจนนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม นี่ ตรงกลางนะครับก็จะเป็น เหรียญเสมารวยทางเดียวนะครับออกวัดซึกนะครับโอ้โหสวยงามมาก นี่ แล้วก็ ตรงห่วงนะครับก็จะเป็นตะกรุดจีวรหลวงพ่อรวยเช่นกันนะครับนี่แล้วก็ ตรง สร้อยนะฮะก็จะเป็นหัวมังกรนะครับ แค่ค่ากรอบเนี่ย ก็เกือบพันแล้วครับนี่ยังไม่รวมสร้อยเลยนะฮะ ค่ากรอบค่าเลี่ยมเนี่ย ถ้าใครเคยไปเลี่ยมกรอบเองเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วการเลี่ยมกรอบกันน้ำใส่ ตัว กรอบทองเลเซอร์เนี่ยอย่างต่ำก็ต้องมีสองร้อย สองร้อยห้าสิบนะฮะแต่ละอันเนาะนี่แล้วก็ตะกรุดอีกนะครับ แล้วก็ ชุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชุด ห้ารวยเช่นกันนะครับเป็นกฐินวัดซึกปีหกสี่นะครับนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตอนปลุกเสกในวัดนะครับ มีการปลุกเสกชัดเจนเหรียญแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันนะครับผม นี่แล้วก็เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับนี่หลวงพ่อรวยนี่ยิ้มแบบเมตตามากนะครับผม ยกซุ้มหัวสิงนะครับสวยงามมาก นี่นะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้นะคะใส่ ทองแท้เนี่ย ก็เป็นอันตรายกับตัวเราเองนะฮะนี่ ใครที่ชอบเน้นพุทธคุณนะครับ ชุดนี้นะครับผมแบ่งปัน ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวจะฝาก เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับแล้วก็ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับจำนวนจำกัดนะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ